สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 17 เมษายน 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ คือการเจาะเด่นแต่ละรอบนะคะ พี่น้องก็คือตัวเด่นนะคะ สูตรแลนนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ทุกท่าน ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 16 ก่อนเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่าน วันที่ 16 รอบเช้าหลุดนะคะ ทุกคนคะจะให้เด่นรอบเช้า 4 และ 3 บนมา 596 ล่าง 90 นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะ วันนี้ หลุดเบิร์ดพี่น้อง รอบบ่ายใจให้ 5 และ 4 นะคะ บนมา 8 9 7 4 9 นะคะ ทุกท่านเด่นมา 4 นะคะ คู่ 4 9 รอบบ่ายใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องจับแต่รอบเช้านะคะ รอบบ่ายเด่นมาสายแลนไดซี่ค่ะพี่น้องเลขเด่นประจำวันวันนี้หลุดเบิร์ดแอดเลดค่ะพี่น้องค่ะ3 กับ 8เอา ไปลุ้นต่อวันที่ 17 นะคะ วันที่ 17 เด่นรอบเช้านะคะ ที่ใจคำนวณมาได้นะคะ ทุกท่านใจได้อยู่ที่ 9 และ 8 เนาะค่ะเนาะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 97 96 99 94 90 95 ค่ะ 8 นะคะ 89 87 86 84 85 80 นะคะ ทุกท่าน เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 79 78 74 76 70 72 นะคะ 6 ค่ะทุกท่าน 69 68 64 60 62 65 นะคะ นี่คือคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 9 8 7 6 97 96 89 87 86 7กับ6รอบบ่าย 79 76 78 6ค่ะ 69 68นะคะทุกท่าน นี่คือคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านค่ะระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทีนี้เรามาดู เลขเด่นประจำวันนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ FC ดูเผื่อชอบนะคะทุกท่านรอบละ4คู่นะคะตัดทอนลงเหลือ4คู่เนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันพุธนะคะทุกท่านอยู่ที่เลข4และเลข9สำหรับเลข4และเลข9นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะสำหรับสายแลนเด้อพี่น้องเด้อ มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9นะคะทุกท่านเป็น94 99นะคะติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน49 94นะคะ8ค่ะ84 89ติดคู่ตัวเด่น8998นะคะ7กับ6รอบบ่ายและเลขเด่นประจำวัน4กับ9เป็น74 79ติดคู่ตัวเด่น7997นะคะชอบคู่ไหนให้ไปกลับด้วยนะคะทุกคนทุกคู่นะคะ6ค่ะ64 69ติดคู่ตัวเด่น6996สำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อใจหาความน่าจะเป็นไว้ให้นะคะ FC ชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะทุกท่านไม่เป็นไรนะคะพี่น้องคะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะใจก็เป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านคะสำหรับแนวทางนะคะหุ้นฮั่งเส็งวันที่17เมษายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขหูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ